เอ็กซ์ ธิตินันท์ตั้งใจสร้างเอาไว้ให้ลูก จำใจต้องขายสมบัติกิน ออกมาเคลียร์แบบหมดเปลือกทุกประเด็นสำหรับ ‘เอ็กซ์ ธิตินันท์ นักแสดงดาวร้ายมากความสามารถที่ล่าสุดได้ควงภรรยา ‘อิ๋ว กิติยา นักธุรกิจและเจ้าของโรงแรมที่กาญจนบุรี มาเผยถึงสาเหตุต้องขายโรงแรมราคา 35 ล้านบาท จนถูกเมาว่าหมดตัวต้องขายสมบัติกิน ในรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งเทปนี้มีพีเคปิยวัฒน์และเบนซ์พรชิตาเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการโดยอิ๋วภรรยาของ ‘เอ็กซ์ ธิตินันท์ได้เปิดใจถึงเรื่องการขายโรงแรมที่กาญจนบุรีว่านิดหน่อยค่ะ 30 กว่าล้าน มันเหมือนรักแท้ดูแลไม่ได้ อันนี้เป็นของรักจริงๆ สร้างมาตั้งแต่พื้นที่ยังไม่มีอะไร อิ๋วเป็นคนตัดสินใจขาย ถ้าน้องไปอยู่กับคนที่มีความสามารถมากกว่าเรา ในด้านการบริหาร การขายทำให้น้องดีขึ้น ก็จะดีกว่าเรา อิ๋วทำหลายอย่างไม่ค่อยมีเวลา เดือนหนึ่งเข้าไปดูนับครั้งได้ ส่วนใหญ่ดูผ่านกล้อง การดูแลให้สวยและพร้อมบริการลูกค้า มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เจ้าของคนต่อไปเหมาะที่จะไปอยู่ ไปดูแลปรับปรุงต่อไป ถ้าเราไม่ดูแลมันเหมือนลูกเลย ไม่ดูแลมันก็จะทรุดโทรม ก็ 35 ล้านได้หมดทุกอย่างเลย ทั้งโรงแรมที่ดินร้านกาแฟด้วย ถ้าทำอะไรดูแลเองพอใจใส่ใจอะไรมากๆ มันทำให้เวลาที่ดูแลสามี เวลาที่ดูแลลูก หรือดูแลธุรกิจที่เรามีอยู่แล้วมันน้อยลงไป เหตุผลนี้อาจจะเป็นหลักที่หลักๆดูแลตอนนี้คือคุณแม่ แล้วท่านมีปัญหาสุขภาพ แทนที่ท่านจะได้พักผ่อนตอนแก่ ซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาโรงแรมเราปิดค่ะ แต่ช่วงปิดเราก็ทำโน่นทำนี่ทาสี ขณะที่ ‘เอ็กซ์ ธิตินันท์เสริมว่าเราไม่ได้เอาพนักงานออก เราเปลี่ยนอาชีพให้เขาทำโฮมเมดทำขนม ก็ที่เรียกโรงแรมว่าน้อง เพราะเป็นของรักจริงๆ ที่กว่าจะได้เขามาก็ต้องใช้พลังหลายๆอย่าง ที่ลงทุนตรงนี้อยากเก็บไว้ ถ้ามีคนดูแลดีกว่ามารับไปดีกว่า ซึ่งถ้าวันหนึ่งขายได้เราคุยกันเลย ว่าจะไม่ผ่านตรงนี้เลยอิ๋วภรรยาเอกอธิบายเพิ่มเติม ด้านเอกระบุว่าการตัดสินใจครั้งนี้ดี เพราะเวลาที่ภรรยาตัดสินใจอะไร เขาคิดถี่ถ้วนกว่าตนเองเยอะ คิดหลายมุมมากๆ ทุกเรื่องจะถูกโดยเฉพาะเรื่องตน ซึ่งคิดไปคิดมามันถูกทุกครั้งเลย ซึ่งที่จริงโรงแรมนี้ตั้งใจจะสร้างเอาไว้ให้ลูก เพราะชื่อโรงแรมยังเป็นชื่อลูกสาวคนเล็ก น้องฟีด้า ก่อนที่ภรรยาเอ็กซ์ ธิตินันท์จะเคลียร์ประเด็นที่ว่าต้องขายโรงแรมเพราะเงินหมด ขายสมบัติกินว่า อิ๋วบอกพี่เอ็กไว้ เหตุผลที่เราขายเรามีนะ อิ๋วมีธุรกิจอื่นที่ต้องดูแล แล้วมันต้องเติมเงินอยู่ตลอด ทำโน่นทำนี่ ต้องเอาเงินจากธุรกิจอื่นมาเติม ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewroom.info ขอบคุณค่ะ